เขาอยู่ครับ
โอเค นี้ผมก็มาอยู่ในเกมเอ่อ Contract War นะฮะ
เจ็ดสิบห้าแล้วเปอร์เซ็นต์แล้ว
เดี๋ยวผมจะมา บู๊แหลกกันหน่อย
อืมเพื่อนช่วยไว้นะเนี่ย
เว้ย คุณมิลเลอร์
ดื่มนมอยู่ขยับไม่ได้
ดื่มนมดื่มนม นาน ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ย
ทำไมเราเล่นกากขึ้นมา อุ้ยทำไมพวก
ดื่มนมอยู่
ทำไมพวก เอ็ม พี ไฟว์ มันแรงอย่างวะด่านเนี้ย
โอ้ยนี่ไม่ใช่
ครับผม
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำไม เอ็ม พี ไฟว์ มันแรงจังวะ
ที่ไปเจเหรออยู่ไหนวะ
เพราะมันไม่ได้เบาครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ขอบคุณที่ตอบ
เจอไหน
ตอบไม่จะตอบไปดีกว่า
รีโหลด
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
KeeNo ยังไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย โอ้โห ดูแต่ละคนทำตัว
<laughs> ก็ยิงให้เขาตายดิเจอแล้วยิงเลย
เฮ้ย
ก็พยายามจะยิงอยู่นะ
ไม่ต้องไว้ชีวิตท่านเจอแล้วยิงเลย
สงสารไง
ใช่
คนมีเมตตา
แม้ทั้งเพื่อน
เป็นคนมีเมตตาไง เมตตากรุณาเออ
แล้วใครมันยืนนิ่งวะเนี่ย
ผมเป็นคนมีเมตตากรุณาไง เออ
อุ้ยไม่ตกใจ
เอาว่าเมตตาไม่มีในเดธแมท
อุ้ยอุ้ย
ดังคำที่ว่าเมตตาไม่มีดีเดทแมทจริง
โอ้
เฮ้ย
ตามมายิงกูจะได้
โอ้ย
ปืนพกยิงสองไอ้แมกนัมไอ้อะไรนะจุดสี่สี่ยิงสองนัดไม่ตาย
ๆอุ้ยอือหือ
เอาดีคีน
อ๋อ
ปืนผมไม่มีแรงดีดหยอดแป๊บเดียวก็ตาย
ผม
เนี่ย ไหนบอกสองนัดไม่ตาย ตายห่าเลยสองนัดเนี่ย
ผมผมใช้ปืนพกยิงไปหมดแม็กกับไอ้นั้นอีกสองนัดมันไม่ดาว
ก็ยิงให้มันโดนโดนดิ
ไปไหน
เฮ้ยโดนโดนนะ
เออ
เลือดจะฉูดเลยอะเลือดเลือดกระฉูดออกมาให้ผมเห็นเลย
โอ้ย คุณมิลเลอร์
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ผมฆ่าได้สี่ตัวเอง
ทำอะไรคะ
โห อะไรวะ มัน ด่านนี้เป็นด่านที่
ได้ที่ไปเจอได้ทั้งเป็นเลย
มันไม่ค่อยหนุกตรงนี้แหละ
ด่านนี้ไม่ค่อยมันเลยวะ
มัน
ด่าน
เดธแมทอะมันยิงใครแป๊บเดียวอะ
มั่ว
เออ ด่าน ด่านเดิมดีกว่า
อุ้ย
ด่านไอ้ด่านนั้นนะ ด่านที่เราเล่นไปบ่อยๆอ่ะ
โอ้ย
อือหือ
ไหนวะ
เอา sniper มาซีบีดีว่า
อืมคุณคีน ฆ่าผมทำไมอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ยังไม่ทันทำอะไรเลยแต่ผมยิงคนตายคนนึงก็มายิงต่อเนี่ย
โอ้โอ้อ๋อเออ มันต้องด่าน มันต้องด่านที่เราเล่นกันบ่อย
อือหือผมผม reload อยู่นะได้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 
ๆเออ
ระวังหลังไว้ดีดีๆท่าน
โอ้
แต่ละคนทำตัว นานดาวไปแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะ
ไม่มีจัดจานในหมู่โจร
มันหลบไปแล้วไม่ใช่เหรอมันยังถ่ายได้ไงวะ
นี่ไม่หมู่โจรนี่หมู่ทหารไม่เหรอ
เซิร์ฟเวอร์ดีเลย์
เออ
โอ้ยมันก็ได้แต้มกันง่ายๆดิ
มาแล้วมาแล้ว
ครับผม แหมคุณคีน
เอื้อโดนปืนพกยิงเป็นยังไงบ้างรู้สึก
โอ้ย
เฮ้ยอ้าว
เฉยๆ ไม่สะเทือน เจ๊
<laughs>
อือหือ สาดกระสุนมันมันไหม
เบื่อได้เก็บอีกหนึ่งตัวโอ้โหหน้าตาดีหน้าตาดีเหลือเกิน
โซน่าออก
นานมิลเลอร์เก็บรอยหลังแล้ว
นั่น ไอ้นุ่นไอ้นุ่นไอ้นุ่นมาช่วยเฮ้ยมีคนมาช่วยไว้
มิลเลอร์
ไอ้ไอ้นุ่นมันมันมากี่คน
มันเป็น
มันยืนออหน้าผมเยอะจังวะ
โอ้ย
กำ
เดี๋ยวเจจะแข่งกับผมวะ
อุ้ยมันมากี่คนเนี่ยโอ้
ใครแข่งแต่ผมไม่ได้จะแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเปลี่ยนปืนช้าจังเกมเนี้ยกูจะเปลี่ยนให้กูไม่ทันใจ
แล้วมันจะลุมกันยังไงวะเนี่ยโอ้
<laughs>
ผมว่าอะไร อ่าไอ้แกไอ้นี่มาข้างเอ้าอ๋อทั้งที่แม่งยืนหันหลังกันแล้วยังไม่เห็นกันอีกโอ้โห แบบมันแคบไปผมว่านะ
อ่า
เพชอต
เออแล้วเราจะซื้อปืนไงวะ
ก็ถ้ามันขึ้นสีขาวแสดงซื้อได้แต่ถ้าขึ้นสีแดงแสดงว่าซื้อไม่ได้
เอื้อ
เออ
คุณคีน หน้าแตกอะบอกตรง
นะเห็นไหม
บองตองว่าฉันรักเธอ
รีโหลด โอ้โหนั่นมันเพลง
ไม่ว่าเธอ เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ
ไปไหนเอาคืนบ้างไอ้เนี่ย
เออ ไอ
เยอะเยอะ
ไอดอยอะไรสักอย่างนะ บอ
โอ้
คาวบอย
กว่าฉันรักเธออะไรสักอย่างอ่ะเมื่อวันอะไรอ่ะ
บอกต้องว่าฉันรักเธอคิดถึงเธอตั้งแต่คำยันเช้า
เมื่อวันอะไรอ่ะ
อือฮึ
ช่ำตรงว่าเธอ
เมื่อวัน เมื่อวันลูกเสือไอ้รอบกองไฟผมก็เล่นเพลงนั่นแหละ
เอื้อ
มาต้องเล่นเพลงด้วย
เรือไป
อื้อหือ
ไม่
เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เก้า
เดี๋ยวมันเป็น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
ไม่ใช่ไอ้นี่มันมันมันใช้กระสุนลูกซองนี่หว่าไอ้ปืนพกเนี้ย
ก็ใช่ไง
ใช้กระสุนลูกซอง
เหลือท่าน
มันใช้กระสุนลูกซองแม่ง
โอ้
ด่านนี้ถ้าใครมีลูกซองแม่งเมฟจริงๆด่านด่านนี้แม่งถ้าใครใช้ลูกซองเก่งโคตรเมฟอะ
auto respawn เลย โอเค